เหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะครับคุณผู้ชมลองฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วเลือกดูว่าคุณผู้ชมเชื่อใครเชื่อตำรวจหรือว่าเชื่อกลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ
คือสืบเนื่องจากมีวัยรุ่นออกมาโพสต์คลิปแฉครับเขาบอกว่าเขาถูกผู้ชายคนนี้ไม่รู้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่ามาแอบอ้างหรือเปล่า จะมาหาเงินหากินกับเด็กวัยรุ่นหรือเปล่า
ตอนนี้คนอยู่โรงพัก
อยู่ดีๆก็เข้ามาในปั๊มเป็นจุดที่ผมกับน้องๆเนี่ยกำลังซ่อมกำลังปะยางรถมอเตอร์ไซค์สี่คัน
เฮาเสียไปเห็นบันทึกจับกุมแล้วก็
แล้วก็ยกรถมอเตอร์ไซค์ของน้องๆผมไปเลย
บันทึกตัวยึด
บอกถ้าจะเอาคืนเนี่ยให้จ่ายตังค์ไม่งั้นก็ไปเอาที่โรงพัก
แล้วก็เสียไปโรงพัก ไป หาอยู่โรงพักก็ได้ไป
เดี๋ยวให้เรา
เดี๋ยวนี้ไหนล่ะ อันที่น้ำมัน
ลูกคนเก่า
ที่ไหน
ลูกคนก่อนทุกคน
จอดที่ไหน
ตอนนี้คนอยู่โรงพักมันเนาะ
ไปจุงมาไปจุงมาลูกไปจุงมา ไปจุงมา
ตอนนี้ตอนนี้คนอยู่โรงพักมันเนาะ
เฮาจะไป เฮาเสียไปเห็นบันทึกจับกุมแล้วก็บันทึกตัวยึด แล้วก็เสียไปโรงพักไปหาอยู่โรงพักก็ได้ไป ไปโรงพักก็ได้หานั่นเขาได้เพชรจับกุมแล้วเขาอีกสองร้อยเว้น
แต่เรามีใบใบอีหยังให้บ่
อยู่โรงพัก
โอ้เบิดบ่
เอาหมูโตเอาเอกสารหลักฐานเอาท่อเดิมไปเปลี่ยนเอาคู่มือไปเปลี่ยนโอเคปะ
โอเคบอ นี่ วัยรุ่นตั้งคำถามทำไมไม่แต่งเครื่องแบบมาแล้วเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แต่ก็รถรถก็เป็นรถตำรวจ
เอ๊ะ รถตำรวจแล้วใน
แต่ชุด
คือคือชุดก็ลำลองจริงๆอะนะแต่ว่าก็พูดชัดในคลิปก็จะได้ยินว่าให้เอาอ่ะอุปกรณ์ไปนะมีทะเบียนรถนะเอาอะไรไปนะเพื่อจะไปเอารถคืนนะแต่ต้องไปทำเรื่องที่โรงพัก
ค่ะ
จับกุมแล้วก็
ทีนี้
บันทึกตัวยึด
เราตามไปเจอเจ้าของคลิปก่อนชื่อคุณเอกมงคล
แล้วก็เสียไปโรงพัก ไป หาอยู่โรงพักก็ได้ไป
อายุยี่สิบ บอกเป็นเหตุการณ์วันที่ห้าอ่ะวันที่สามสิบกรกฎาคมตอนห้าโมงเย็น
ไปโรงพักก็ได้หานั่นเขาได้เป็นจับกุมแล้วเขาอีกสองร้อยเว้น
ผมกับน้องๆเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปกันผมออกทริปกัน
อยู่โรงพัก
ก็ไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์ทีนี้ขากลับเนี่ยรถรุ่นน้องสี่คันเนี่ยมันยางรั่วไง
หมูโตเอาเอกสารหลักฐาน ท่อเดิมไปเปลี่ยน
ก็เลยเนี่ยแวะเข้าไปในปั๊มแล้วก็ไปเปลี่ยนลมยางไป
เอาคู่มือไปเปลี่ยนโอเคปะ
เติมลมไปเติมน้ำมันกันปรากฏผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆงงๆเดินเข้ามาแล้วสรุปไม่ได้มาแค่คนเดียวนะมีกู้ภัยตามมาอีกสามคนมาช่วยกันยกรถตอนนั้นนะผมเห็นท่าไม่ดีผมหนีก่อนเลย <laughs> คือเอกมงคลเนี่ยเป็นรุ่นพี่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว
ค่ะ
แล้วเนี่ยรุ่นน้องก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ทีนี้รุ่นน้องมีทั้งหมดสี่คันเขายกมอเตอร์ไซค์กันไปเลยและเอกมงคลเนี่ยก็บอกว่าแล้วก็กลายเป็น พี่ที่อยู่ที่ปั๊มเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเป็นเป็นช่างซ่อมรถเนี่ยเขามาอ้อนวอนขอให้บอกเป็นลูกเป็นหลานปล่อยไปเถอะที่สุดเขาปล่อย
คล้ายๆตำรวจครับ ขี่รถสกูปปี้สีสีส้ม ขี่มาครับ
อืม
แล้วก็ ลงมายึดกุญแจนะครับ แล้วก็มีอีกสามคนไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่ามาจากไหนครับ
อืม
มายึดกุญแจด้วยครับสี่คันครับ แล้ว
อ๋อ
พวกผมพาขี่ขี่หนีออกมาครับ แล้วก็เลยขี่เอารถไปจอดที่ร้านซ่อมตำรวจไม่ได้ตามมาครับ ผมเอารถไปจอดที่ร้านซ่อมของแม่บอกว่ามีแต่ว่าว่าเอาไปโรงพักอย่างเดียวเลยครับรถที่ว่าซ่อมมันออกไปไม่ได้ครับกุญแจก็เลยโดนยึดครับโดนยึดไปหมดเลยครับ
อ่า อ๋อ
แต่สุดท้ายเอกมงคลก็ยอมรับว่า คือเนื่องจากเจ้าของปั๊มแล้วก็คนที่เป็นช่างซ่อมรถเนี่ยเขาไปขอให้ก็เลยไม่ต้องจ่ายค่าปรับ หนึ่งพัน ทุกคนก็ได้รถคืนสรุปไม่เสียเงิน ล่าสุดเราเจอผู้ชายในคลิปที่แต่งชุดลำลองมาในรถตำรวจเป็นตำรวจจริงครับร้อยตำรวจโทถนอมก้อนคำรองสารวัตรปราบปรามโรงพักอุบลรัตน์ คือ ร้อยตำรวจโทถนอมบอกว่า นักข่าวคืองี้นะ วันเกิดเหตุเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ที่ป้อมยามมีพลเมืองดีเขาโทรแจ้งมาบอกว่าวัยรุ่นมันแว้นอยู่มันแว้นเสียงมันดังมากเลยรีบออกมา ผมเนี่ยคว้ากระเป๋าพุ่งออกไปเลยนี่คุณผู้ชม นี่ตำรวจเขาบอกงี้ผมก็เลยเปลี่ยนชุดไม่ทันผมอยู่ในป้อม ผมก็เลยแต่งลำลองผมกลัวจะตายพวกแว้นไม่ทันผมพุ่งออกไปเลย
ค่ะ
พอพุ่งออกไปแล้วไปเจอเนี่ย แล้วสุดท้ายผมจะปรับเขาอยู่แล้ว แต่คนในปั๊มบอกเป็นลูกเป็นหลานมาอ้อนวอนมาขอผมก็เลยอ้าวงั้นเปลี่ยนเป็นว่ากล่าวตักเตือนเดี๋ยวถ้าไม่ลบคลิปนะผมจะดำเนินคดี
ก็รู้อยู่แล้วว่าพวกแก๊งรถซิ่งนี่มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน มันก็รู้ว่าเป็นตำรวจแต่ถ้าไม่เป็นตำรวจผมก็มีบัตรมีอะไรหมดมันก็ไม่มีใครถามเพราะมันก็รู้อยู่แล้วว่า มันก็รู้โดยสัญชาตญาณนี่แหละส่วนมากไม่มีใครที่ นั่นหรอกนอกจากที่เขา มันจะลักษณะว่าอยากจะหาเรื่องถ้ามันไม่โพสต์ลบโพสต์ผมก็จะไปแจ้งความ หมิ่นประมาททำให้ เรา เสียชื่อเสียงแล้วก็ ทำให้ องค์กรเราเสียหาย
เนี่ยครับอ้าวคุณผู้ชมเชื่อใครคือคือท่านก็อธิบายแบบจริงจังเลยนะผมปฏิบัติงานในหน้าที่ผมรีบพุ่งออกไปเลยอ่ะ
คือ
ผมเปลี่ยนชุดไม่ทัน
ก็เข้าใจในมุมนี้ เพราะว่าถ้าไม่รีบมา ถ้ามองว่าเป็นเด็กแว้นเขาก็หนีไงใช่ไหม
ใช่ไงแล้วส่วนหนึ่งก็หนีไปด้วยจริงๆแล้วเขามาเป็นสิบสิบคันเลยตำรวจท่านนี้บอกเนี่ยจับกลับมาได้แค่สี่คันนะยังคิดอยู่ในใจอยู่เลยเนี่ยว่าปล่อยไปเอาแค่แค่กล่าวตักเตือนพอไหมเดี๋ยวนะถ้าไม่ลบคลิปนะจะดำเนินคดีให้หมดเลยแก๊งเด็กแว้น
ค่ะ แต่อีกมุมนึงอ่ะคนโดนจับเฮ้ยมาชุดนี้ นี่ยังดีว่าเห็นตอนลงจากรถตราโล่ถ้าไม่ได้เห็นตอนลงจากรถอะค่ะมาชุดนี้อะ
ใช่แกแกแกให้ให้นักข่าวถ่ายเห็นไหมว่าเวลาแกนั่งอยู่อะไม่ใช่สิเอาภาพเมื่อกี้แกเอาชุดแขวนไว้ตูนอย่างนั้นไง
ค่ะ อ่า
แล้วใส่ลำลองมันร้อนอ่ะตูน อยู่ในป้อมมาร้อนอ่ะ
แต่พี่ไก่ลองนึกว่าเป็นพี่ไก่ขับรถอยู่อะ
ก็งง
เออใช่ไหมสองมุม
แต่หนีก่อนนะ หนีไปแล้วนะส่วนหนึ่งอ่ะ
เราอาจจะกลัวใช่ไหม
เออ